โอเคแล้วผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับผม TNT ครับ82นะวันนี้เราจะสร้าง ละ ขอเป็นเนี่ย วันนี้เราจะสร้าง สวนสนุกกันครับ <coughs> ไม่ใช่ว่าสร้างสวนสนุกเสร็จสร้างสวนสนุกเสร็จแล้ว มีอะไรเงาดำๆมาแล้วไม่ใช่เทนนิไว้ เจอเทนนิไว้โอ้ วิ่งลาดฉี่แตก คงวิ่งลาดฉี่แตกงานแล้วอะ บล็อกอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่คือบล็อกนี่เท่มาก บล็อกอะไรนะ กักขังอะเหมือนบล็อกกักขัง SCP อะ เหมือนมาก เริ่มมาก็สวนสนุกของเราก็ ตั้งจุดตรงไหนก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับ ครับนี่คือสวนสนุกครับอันแรกครับคือ ก็เป็น หลักรางรถไฟครับรางรถไฟนะ แบบอะไร รถไฟเหาะครับ รถไฟเหาะใช่ไหมน่าจะใช่นะ ค่อยจำไม่ค่อยได้ครับ โอเคครับโอเค ตอนเวลาผมนี่ขยับ จอโทรศัพท์อะ เทียบเริ่มมาก็ เทียบมารถไฟเหาะ ไม่รู้ว่าราดไหนนี่ปะ รถไฟเหาะ ยาวประมาณเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ที่รู้ก็คือตอบไปเถอะเนาะ ให้เกิดสี น้ำตาลนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นเลสโตน ยังขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ขึ้นไหมครับรอบนี้น่าจะไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นโอ้โหทำไมมันขึ้นสีอะ สีนี้อยู่เลยอะ อันนี้ผมไม่ขึ้นโอเคครับไม่ขึ้นนะ โอเคไม่ขึ้นจริงด้วยนะครับ <coughs> ขึ้นมาก็ลง มาอย่างช้าๆสวนสนุกยังนุบนุบอยู่นะครับ รถไฟเหาะใช่ปะวะ ผมก็จำได้นะว่า สวนสนุกอันตรายอยู่อย่างหนึ่งก็คือนะ คือไม่ใช่เจนนี่ไว้หรอก ก็คือเกี่ยวกับผู้จัดการนะ ของอะไร ไอเนี่ยที่แบบว่าผมดูข่าวนี่นะข่าวเนี่ย อันตรายมากอ่ะ ผมถึงก็อ้าปากค้างเลยครับ ก็คือนะ คนไอ้นี่ บอกว่า ในสวนสนุกอ่ะเขาไม่ได้ล็อกไอ้นี่นะ ล็อกไอ้นี่ ไอ้แบบนั้นอ่ะ ไม่ได้ล็อกไอ้สวนสนุกอ่ะ แล้วที่บอกว่าแกว่งไปแกว่งมา เครื่องเล่นอันนั้น ไม่รู้ภาพเจสเปโร่อะ เขาบอกว่าไอ้นี่ มันไอ้เนี่ย มันไอเนี่ยอะไร แม่ง ตอนเล่นอยู่เล่นสวนสนุกอยู่ดีๆครับ คนไปนู่นเนี่ย แกว่งไปแกว่งมาอันนี้สมมุติอะ อันนี้คือเครื่องอะไรนะโยกเยกแบบ เขาไม่ได้ล็อกไอ้นั่นเนี่ย อันนี้คือที่ยกเยกจ้ะ อันนี้ของสวนสนุกอะ โยกเยกโยกเยกหมุนหมุนไปอะที่มันหมุนอะ โยกเยกจนหมุนอะหมุน อันนี้เขาเนี่ยเพิ่งมาเครื่องเล่นจ้ะโยกเยกไปนะ เด็กปิว <laughs> เด็กปิวเลยอะ เด็กปิวเข้าโรงพยาบาลเลยอันนี้เรื่องจริงนะ ดูในข่าวมาครับ แต่มี ผมดู อันนึงครับ คลิป ดูตอนที่ว่าโรงเรียนนะโรงเรียนเขาเปิดในนี่ข่าวปลอมครับ ที่ข่าวปลอมอีกโอ้โห ว่า อะไร ไม่รู้ว่าขึ้นไหวไหมครับ ไม่รู้จะขึ้นไหวอะ ไม่รู้จะขึ้นไหวไหมครับ ขึ้นไม่ไหวผมก็เร่งความเร็วมานิดหน่อยนะ หารถไฟรางรถไฟ ตัวเราจะหนักกว่า อันนี้ว่าพร้อมแล้วไปครับ รับได้อะรับได้เยอะมากอะ ก็สูงสูงมากอะเอาแบบสูงสูงเลยอะ สูงมากครับ สูงมาก แต่ไม่ต้องสูงมากเท่าไหร่ครับ สูงมากก็เลยแล้วก็ สูงมากยิ่งดีครับ สูงมากก็จะเสียวอะ เสียวกลัวไม่ขึ้นได้เลย อวดเล่นอย่างเช่นอวดเล่นเลยอย่างเช่นว่าอวดเล่นเลย เราต้องเพิ่มความช้าหน่อยครับจะได้สมจริงครับ มีการหักโค้งนะครับต้องมีการหักโค้งนะ ทางจะพาอยู่ จะโค้งมาส่งดี ที่มันตรงนั้นก็สงสาร โอเคมาเลย ลงไปเรื่อยๆ ตูม คือ โอ้โหรางรถไฟนี่สูงมากสูงกว่าไอ้นั่นอีกอะ การเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหว รู้สึกว่าเริ่มช้าขึ้นแล้วโอ้โหมันต้องสูงกว่านี้ มันต้องสูงกว่านี้ โอ้โหมันจะสูงมากแล้วนะ รู้สึกว่ามันจะเริ่มสโลว์ขึ้นแล้วนะ อันนี้ว่า ลองดูก่อนนะครับ เราต้องใส่ไม้ก่อนนะไม่ต้องใส่ไม้ครับ ผมจะมีกลไกหนึ่งนะที่ว่าสะพานขาดครับทำสะพานขาด แต่มันเด้งครับเด้งขึ้นไปครับ ก็ยังเร็วๆอ่ะ จะทำยังไงที่มันลดอ่ะ ง่ายๆนะง่ายๆทำให้มันลด โอ้สูงมากกันแล้ว โอ้ไม่มีงบจะสร้างเลย ได้แค่สวนสนุกอันเดียวเอง อะไรวะเนี่ย ยังโหด สวนสนุกโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห แค่สร้างได้แค่นิดเดียวเอง แค่สร้างได้แค่ นิดเดียวเอง ยังโหดเลยอ่ะ ก็โหดแล้วอะ ยังโหดอ่ะ อ๋อ โอ้ยังโหด สูงเกินไปนี่ผมจะไม่รับไม่ไหวอ่ะ มันก็สูงมากโอ้ นี่กูงบสร้างเยอะมากเลยเหรอ นี่กูมีงบที่จะสร้างพอเลยเนี่ย ก็ยังไม่สโลว์ ว่าผมไปใส่ปากปีกอ่ะ โอ้ย จะบ้าตาย สปีดแค่อันเดียว พอไหม คงจะพอ ต้องขึ้นดิ เดี๋ยวคงสโลว์แล้ว โอ้ยแต่สโลว์แม่งไม่สโลว์อีก ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่แล้ว อันนี้ใส่อันเดียว จะเป็นอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย ขึ้นไป แล้วก็ลงมาสโลว์ซิ โอเคโอเคให้กดเอง โอเคแล้วโอเคสโลว์แล้ว โอ้กว่าจะสโลว์อีก เป็นชาติอะ ไม่ต้องกดไม่อยากกดเอง นี่คือปุ่มชาร์จความเร็วไปชาร์จความเร็ว โอเคโอ้โห กลไกสะพานขาดครับ เราจะทำกลไกสะพานขาดตรงนี้จุดนี้นะครับ สะพานจะขาดครับ สะพานจะขาดตือรือดือรือ โอ้โห ลองไปเล่นนะลองไปเล่น กลไกสะพานขาดครับ เริ่มได้ ไฟ monster แถวนั้นมันเยอะมาก โอเคครับจุดนี้ครับ จุดนี้ mark ไว้ครับ mark ไว้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อจากคลิปต่อไปครับ ไม่พลาดความมันอย่างแน่นอนนะ สำหรับคลิปนี้เราก็ไม่ต้องเราก็จะขอ จบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย